ก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับที่เราจะได้เห็นองค์กรของประเทศไทยเนี่ยที่มีอายุอย่างยืนยาวมากว่า 60 ปีนะครับ และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ CEO นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทไทยออยล์ Public Company Limited นะครับ คุณวิรัตน์ เอื้อนิรมิตหรือพี่วิรัตน์นั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่วิรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดรครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เป้าหมายถัดไปเนี่ยองค์กร100ปีเนี่ยเวลาเราฟังจากต่างประเทศเนาะพี่เนาะญี่ปุ่นเนี่ยจะมีองค์กร100ปีเยอะแยะเลย แล้วผมว่าอีกไม่นานอ่ะเราต้องมีจำนวนบริษัทของไทยเนี่ยที่อายุ100ปีเยอะขึ้นแน่นอนเลยนะฮะคราวนี้วันนี้เนี่ยที่ผมมาพูดคุยกับพี่เนี่ยเนื่องจากว่าปีที่แล้ว มีบริษัทไทยนะครับไทยออยล์ก็คือหนึ่งในนั้นก้าวขึ้นมาเป็น Industry Leader นะครับในส่วนของ Dow Jones Sustainability Index ผมก็เลยอยากรู้นะครับว่า ไอ้ตัว DJSI เนี่ยหรือ Dow Jones Sustainability Index เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจของไทยออยล์ยังไงครับพี่
ครับก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะปีนี้เป็นปีที่ไทยออยล์ฉลอง 60 ปีนะฮะอย่างที่ดร.พูดนะฮะ ก็เราก็รู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่าผมคิดว่าการที่บริษัทจะยืนยาวมาถึง 60 ปีเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเพราะว่าคลื่นลมต่างๆที่เราฟันฝ่ามาตลอด 60 ปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ามันมีทั้ง ups and down นะฮะแต่ในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า ไทยออยล์ก็ก้าวมาสู่ปีที่ 60 อย่างสง่าผ่าเผยเราต้องเรียนว่าเราเจริญเติบโตมาเป็นลำดับนะฮะ เรา contribute ให้กับ energy security ของประเทศนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเรา contribute ให้กับ community หรือว่าชุมชนและสังคม ของประเทศไทยมาโดยตลอดซึ่งอันนี้เราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่อง Dow Jones Sustainability Index เนี่ยก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะ ไทยออยล์เนี่ยเป็น industry leader นะฮะจริงๆเป็นระดับ global เลยนะฮะของ
ครับ
industry ของเราเนี่ยจริงๆไม่ใช่ปีแรก ปีนี้เป็นปีที่ 6 ที่เราสามารถที่จะยืนตำแหน่งนะฮะของการเป็น
อืม
global industry leader นะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความภูมิใจอย่างมากนะฮะก็
ครับ
ด้วยความที่ผมว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรนะฮะทั้ง commitment ของเรานะฮะรวมทั้งวิสัยทัศน์ของผู้บริหารในอดีตจนถึงปัจจุบันของไทยออยล์นะฮะในการที่เราจะ รักษาความเป็นองค์กรที่ยั่งยืนนะฮะอย่างที่ดร.พูดนะฮะว่าผมว่า milestone ต่อไปเนี่ย100 ปีแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
milestone ไกลๆของเราเนี่ยเรายังต้องการที่จะเป็นองค์กรที่ ยืนยาวนะฮะมั่นคงนะฮะต่อเนื่องต่อไปในอนาคตครับ
คำว่ายืนยาวยั่งยืนนะครับหรือว่า sustainability เนี่ยถ้าจะให้ คนที่ติดตามรับชมรับฟังเราเข้าใจง่ายๆในบริบทของไทยออยล์นะครับ พี่วิรัตพอจะอธิบายพอสังเขปได้ไหมครับว่าความยั่งยืนและก็เป้าหมายเรื่องความยั่งยืนของไทยออยล์เป็นยังไงฮะ
คือในความหมายส่วนตัวเลยนะฮะของผมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าบอกว่าองค์กรยั่งยืนหมายความว่ายังไงนะฮะยืนยาวยั่งยืนหมายความว่ายังไง ก็คือ มั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืน นะฮะคำว่ามั่นคงก็แปลว่าองค์กรจะต้อง
ครับ
resilient นะฮะก็คือจะต้องมีความสามารถในการที่จะเจริญเติบโตไปไม่ว่าจะสถานการณ์ทางธุรกิจสถานการณ์ทางตลาดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะองค์กรก็ยังสามารถที่จะเติบโตต่อเนื่องนะฮะในลักษณะที่เรียกว่า sustainable growth นะฮะ
ครับ
คำว่ามั่งคั่งหมายความว่ายังไงมั่งคั่งก็แปลว่าธุรกิจต้องดำเนินไปได้ด้วยดีนะฮะ มีผลตอบแทนที่ดีมีกำไรที่ดีนะฮะแล้วก็ return นะฮะต่อ stakeholder นะฮะหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราเนี่ยในรอบด้านนะฮะ จริงๆแล้วที่เรา define stakeholder เนี่ยนะฮะอย่างที่ พูดกันโดยทั่วไปว่าจริงๆมีทั้ง6กลุ่มนะฮะมีทั้งผู้ถือหุ้นนะฮะผู้ถือ บอนด์นะฮะหรือว่าหุ้นกู้ของเรานะฮะลูกค้าคู่ค้านะฮะพนักงานชุมชนสังคมรวมทั้งเรื่องของหน่วยงานregulator นะฮะหรือภาครัฐบาลนะฮะก็ต้องเรียนว่าเนี่ยเราต้องพยายามที่จะ balance นะฮะความสุขหรือความสมดุลเนี่ยของ stakeholder ของเราทุกด้าน นะฮะในส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของความยั่งยืนนะฮะก็คือว่าต้องยืนยาวนะฮะเป็นองค์กร 60 ปีเป็นอย่างน้อยนะฮะแล้วก็100 ปีอย่างที่เรียนกันก็คือว่าจะต้อง
ครับ
มี sustainability อย่างแท้จริงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของผมนะฮะผมเชื่อว่า sustainability หรือความยั่งยืนขององค์กรต้องมีความหมายทั้ง3ส่วนก็คือว่าต้อง มั่นคง มั่งคั่ง
ครับ
แล้วก็ยั่งยืนครับ
ในบริบทของความยั่งยืนที่เราทำมาตลอดเนี่ยเวลามันเกิดวิกฤตหลายๆเรื่องเข้ามาในคราวเดียวกัน ไทยออยล์ทำยังไงครับถึงผ่านมาได้ฮะ
คือต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะ60 ปีนี่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เวลาสั้นนะฮะแล้วก็ว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะราบเรียบไปตลอดอย่างที่ผมเรียนว่าสัก
ครับ
ups and down นะฮะ จริงๆ60 ปีเนี่ยสำหรับองค์กรเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่ากลางคนนะฮะถ้าเทียบกับคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึง เปรียบเทียบคนนะฮะ เวลาที่เราอายุมาถึงกลางคนเขาเรียกว่า mid life นะฮะจริงๆแล้วถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันจะมี mid life crisis เหมือนกัน องค์กรก็เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าไทยออยล์เนี่ยนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นมาก่อตั้งมาเราก็เป็นโรงกลั่นน้ำมันนะฮะที่
ครับ
มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วก็มีความสามารถเยอะที่สุดในประเทศนะฮะก็ต้องบอกว่าเรา น่าจะต้องมั่นคงมากนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมว่าพวกเราก็ทราบนะฮะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ความผันผวนของธุรกิจมีมากนะฮะ ที่เราพูดถึงเรื่อง disruption เนี่ยผมคิดว่ามันมีอยู่ตลอดเวลานะฮะโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่ผ่านมานะฮะทั้ง technology disruption แล้วก็ถ้าเป็น industry ของเราเนี่ยเราจะเรียกว่า energy disruption นะฮะเพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีกระแสในการที่จะบอกว่า
ครับ
ไฮโดรคาร์บอนไม่เอาละนะฮะ emission ไม่เอาละนะฮะน้ำมันที่เผาขึ้นมาแล้วทำให้เกิด carbon emission ก็ต้องการที่ลดลงนะก็จะมีเทรนด์ในการที่จะไปสู่EV
ครับ
อะไรต่ออะไรพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ การเป็นโรงกลั่นอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าเราคงไม่สามารถที่จะยั่งยืนต่อไปเป็นร้อยปีหรือเป็นหลายร้อยปีได้นะฮะเราเองก็ต้องมีการปรับตัวนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงหลังที่พอปีที่แล้วเนี่ยมี pandemic นะฮะมีโควิดที่เข้ามากระทบคนทั้งโลกเลยนะฮะอันนี้ผมคิดว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้
ครับ
megatrend ของส่วนตรงนี้ที่บอกว่า energy disruption เนี่ยมันเปลี่ยนไปแต่ผมคิดว่ามันอาจจะทำให้เร็วขึ้นนะฮะเพราะว่าอย่างทุกวันเนี่ยอย่างแม้แต่วันนี้ที่เราสัมภาษณ์กันเนี่ยเราก็
อืม ครับ
ทำโดยออนไลน์นะฮะพนักงานของไทยออยล์ปัจจุบันนี้นะฮะช่วงโควิดที่มันค่อนข้างรุนแรงเนี่ยนะฮะ80
ใช่
กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราให้ work from home นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางก็จะลดลงนะฮะถึงแม้ว่าหลังจากโควิดผ่านไปผมก็เชื่อว่า
ครับ
demand สำหรับน้ำมันมันก็คงกลับมาแต่ว่ามันก็อาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย disruption ต่างๆที่จะเข้ามากระทบเราเนี่ยมันก็ทำให้องค์กรต้องมีการปรับตัว
อืม
นะฮะในส่วนของไทยออยล์เองเนี่ยจริงๆเรามองว่าเราจะต้องทำ3อย่างนะฮะอันที่หนึ่งก็คือว่าเราต้องมีความคล่องตัวนะฮะผมใช้คำว่า agile
ครับ
นะฮะสองก็คือว่าองค์กรต้องมี flexibility นะฮะต้องมีความยืดหยุ่นนะฮะและสามองค์กรต้องมี resilient นะฮะก็คือต้องมี
อืม
ความที่จะสามารถที่จะอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้ นะฮะซึ่งก็จะนำมาสู่ vision นะฮะของไทยออยล์ที่บอกว่าอีกหน่อยเราจะไม่ใช่โรงกลั่นอย่างเดียวแล้วนะฮะเราบอกว่า vision ของเราเราบอกว่าเราต้องการ empower นะฮะ human life through sustainable energy and chemicals นะฮะก็แปลว่า
อืม
ไทยออยล์จะไปอยู่ในธุรกิจที่เรียกว่าพลังงาน ไม่ใช่น้ำมันอย่างเดียวนะฮะแล้วไทยออยล์ก็จะไปอยู่ในธุรกิจที่เป็น
ครับ
chemicals ด้วยนะฮะซึ่งก็แปลว่าเราต้องการที่จะ extend นะฮะvalue chain ของเราจากน้ำมันดิบนะฮะที่เรากลั่นเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปปิโตรเลียมอย่างเดียวเราจะไปสู่ปิโตรเคมี นะฮะแล้วปัจจุบันเราเองก็มีธุรกิจที่เรียกว่า power อยู่แล้วนะฮะอันนี้เราก็จะต่อยอดนะฮะพลังงานเชิง
ครับ
power นะฮะไปสู่ renewable มากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยstrategy ของไทยออยล์เนี่ยจริงๆจะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆนะฮะส่วนแรกเราเรียกว่า value chain maximization นะฮะก็คือการที่เราจะต่อยอดจากปิโตรเลียมไปสู่เพทเคมนะฮะไปสู่
ครับ
downstream นะฮะของ พวก petrochemical ต่างๆนะฮะอันที่2คือเราจะบริหารจัดการ supply chain ของเราเพื่อที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับองค์กรนะฮะโดยที่เราจะขยายตลาดนะฮะไปนอกไปให้ไกลกว่า ตลาดในประเทศนะฮะอันที่ 3 ก็คือเราเรียกว่า earnings diversification นะฮะก็คือการที่จะกระจายนะฮะcontribution ของกำไรออกไปในธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อที่จะให้เราเกิด resilient นะฮะก็คือว่าไม่ว่าปิโตรเลียมจะผันผวนไปยังไง เราก็ยังมีกำไรต่อเนื่องนะฮะอันนี้ก็คือหลักๆในส่วนของเรานะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย องค์กรจะ sustainable นะฮะเราต้อง balance ระหว่าง ผลตอบแทนทางธุรกิจนะฮะกับstakeholder interest ของเรานะฮะผ่านที่เรียกว่า
ครับ
ESG นะฮะก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
เรื่องของสังคมนะฮะแล้วก็เรื่องของการมีธรรมาภิบาล
เวลาเรามีแผนการรองรับนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนความยั่งยืนไหมครับเรื่องของการทำเรื่องของ risk mitigation เพราะสิ่งที่พี่วิรัตพูดเนี่ยเหมือนกับมีการคาดการณ์ในอดีตอยู่แล้วแหละว่า Trend แบบเนี้ยมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนเราจำเป็นต้องเปลี่ยนก่อนน่ะ
ต้อง ใช่ครับ เราต้องผมว่าเรารอให้จำเป็นต้องเปลี่ยนไม่ได้ เราจะฉวยโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาที่จริง
ครับ
ๆ แล้วดีที่สุดก็คือตอนที่เราแข็งแรงที่สุด นะฮะซึ่งเราก็เชื่อว่าไทยออยล์ตอนนี้ก็ยังถือว่าแข็งแรงมากนะฮะถึงแม้ว่าผลประกอบการปีที่แล้วจะโดนกระทบจากโควิดบ้างนะฮะเพราะว่าเราเป็นโรงกลั่นนะฮะแล้วก็จริง
อืม ครับ
ๆ ผลิตภัณฑ์ในอดีตของโรงกลั่นที่มีกำไรสูงที่สุดก็คือเรื่อง น้ำมัน
ครับ
อากาศยานที่เรียกว่า jet fuel นะฮะซึ่งตั้งแต่ช่วงโควิดปีที่แล้วเนี่ยก็demand สำหรับ jet fuel ก็หายไปเยอะนะฮะแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเราก็ยังแข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยถือโอกาสในการที่จะฉกฉวยนะฮะจริงๆเรามองว่า
ครับ ครับ
crisis ตอนนี้คือโอกาสในการที่เราจะเดินไปข้างหน้านะฮะมีใครหลายต่อหลายคนในธุรกิจที่เราต้องการนะฮะก็อยากจะชักชวนนะฮะเราไปเป็น
ครับ
partner ไปร่วมทุนนะฮะนี่ก็คือ
ครับ
opportunity นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่า mega trend เนี่ยจริงๆเรา anticipate มานานแล้วนะฮะปัจจุบันเราก็เลยฉวยโอกาสนะฮะปัจจุบันเนี่ย
ครับ
strategy ของไทยออยล์เราเรียกว่า accelerate the reform นะฮะก็คือว่าสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงนะฮะการที่เราจะต้อง
ครับ
reform การที่เราจะต้อง transform เนี่ย เราเร่งทำในช่วงนี้ที่เป็นวิกฤต ซึ่งเรามอง ให้มันกลับมาเป็นโอกาสของเราในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะเพื่อที่จะ sustain ไปในอนาคต
ต้องพร้อมก่อน เร็วกว่า จะได้เอาชนะการเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่าคนอื่นด้วยนะครับด้วยความที่ ธุรกิจมันต้องไปไวสถานการณ์บีบคั้นให้เราต้องรีบเปลี่ยนแปลง เราจะทำยังไงอะครับหรือว่ามีวิธีการยังไงทำให้พนักงานของเราหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องใน value chain ของเราเนี่ย ก้าวไปพร้อมๆกับเราทันกับการเปลี่ยนแปลงอะครับ
ก็อันนี้ก็เรียกว่าเป็น engagement ของ stakeholder นะฮะผมคิดว่าคือการที่เราจะทำอะไรเนี่ยผมคิดว่าเราทำคนเดียวไม่ได้นะฮะเราต้องไปทั้งองคาพยพและจริงๆคำว่าองคาพยพไม่ใช่องคาพยพภายในบริษัทอย่างเดียวนะฮะจริงๆเราต้องไปพร้อมกับ
ครับ
stakeholder ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินการอย่างโดยเฉพาะยิ่งการที่เราจะ sustain นะฮะซึ่งอันนี้ก็สะท้อนโดยที่เราได้รับรางวัล Dow Jones Sustainable Sustainability Index ที่ว่าเนี่ยนะฮะก็คือการที่เราจะต้อง
ครับ
engage stakeholder ของเรานะฮะผ่าน 3 เรื่องที่ผมว่า ESG แต่เพียงแต่ว่าการ engage stakeholder เนี่ยในส่วนของเรานะฮะเราทำ3ส่วนหลักๆนะฮะส่วนที่ 1 ก็คือว่าเราต้องถือเรื่องของการ engage stakeholder นะฮะหรือเรื่องของการ balance stakeholder interest เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะฮะ แรกสุดเลยก็คือ 1 ต้องกำหนดให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะฮะสองคือเราต้องสื่อสารสื่อความนะฮะกับ
อืม
stakeholder ของเราว่านะฮะทิศทางของธุรกิจทิศทางการดำเนินการนะฮะทิศทางที่เราจะไปเนี่ยเป็นยังไงให้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือคู่ค้าลูกค้านะฮะหรือ stakeholder อื่นๆเนี่ยได้รู้ทิศทางนะฮะได้รู้ว่าการดำเนินการของเราจะเป็นยังไงบ้างนะฮะและส่วนสุดท้ายก็คือการให้ stakeholder มีส่วนร่วม นะฮะก็คือการ engage stakeholder ในทุกสิ่งที่เราทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางธุรกิจหรือเรื่องของCSR นะฮะหรือ ESG
ครับ
ก็คือการที่เราจะ engage คือเราได้ input จาก stakeholder ของเรานะฮะแล้วก็ประสานงานนะฮะแล้วดำเนินการผ่านสิ่งที่เป็นความคาดหวังของ stakeholder ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นทั้ง
อืม
3 ส่วนเป็นเรื่องจำเป็น 1กำหนดความสำคัญนะฮะ2ก็คือเรื่องของการสื่อความสื่อสารนะฮะแล้วเรื่องที่
ครับ
3 ก็คือเรื่องของการที่จะต้อง engage นะฮะการให้ stakeholder ของเรามีส่วนร่วม
60 ปีขององค์กรขนาดใหญ่แบบนี้ครับ กิจกรรมต่างๆที่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่อง CSR มันมีอะไรบ้างหรือเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็คือผมจะเรียนว่าอย่างนี้ครับว่ากิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ยั่งยืนนะฮะ sustainability หรือกิจกรรม CSR ต่างๆเนี่ยนะฮะทางไทยออยล์เนี่ยได้ดำเนินการเป็น 3 ลักษณะนะฮะลักษณะที่1เนี่ยเราเรียกว่าเราดำเนินการไปอยู่ในขบวนการของการดำเนินธุรกิจของเราเลยด้วยการผลิตของเรานะฮะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ
ครับ ครับ
การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าน้ำมันนะฮะหรือว่าแม้แต่น้ำที่เราเอามาใช้ในการผลิตต่างๆเนี่ยนะฮะเราจะใช้มันอย่างประหยัดนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราจะใช้ลักษณะ 3R นะก็คือ
ครับ
reduce reuse แล้วก็ recycle นะฮะเพื่อที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะรวมทั้งเรื่องของ เขาเรียก greenhouse gas emission ต่างๆเราก็พยายามที่จะลด การผลิต greenhouse gas ขึ้นไปให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 5 ปีเนี่ยเราลดได้ ไปเยอะมากเลยนะฮะในขณะที่ อีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การดำเนินการก็คือเรื่องของการผลิตนะฮะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะฮะ นอกจากเรื่องของการทำ sustainability นะฮะ in เรื่องของขบวนการผลิตแล้วเนี่ยเรามองเรื่องของการขยายธุรกิจ นะฮะการขยายธุรกิจของเราก็ต้องตอบโจทย์เรื่อง sustainability นะฮะเรื่อง E S แล้วก็ G นะฮะอย่างเช่น
ครับ
ปัจจุบันนี้เรามีการลงทุนขนาดใหญ่นะฮะที่เรียกว่า Clean Fuel Project นะฮะเราใช้เงินลงทุนเกือบ5 billion US ดอลลาร์หรือเกือบ150,000
อืม
ล้านนะฮะที่เรากำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะฮะดำเนินการไปประมาณครึ่งละ2 ปีแล้วเดี๋ยวเราจะเดินอีก2ปีในเรื่องนี้
ครับ
หลักการก็คือการที่เราจะ ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะผลิตแก๊ส greenhouse gas เนี่ยเยอะให้มันหายไปนะฮะหลักๆก็คือเรื่องของน้ำมันเตานะฮะที่ปัจจุบันเราไทยออยล์ก็ยังผลิตน้ำมันเตาอยู่ประมาณสัก10
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะหลังจากที่โปรเจกต์นี้เสร็จเนี่ยเราจะหยุดผลิตเลิกผลิตน้ำมันเตา นะฮะเราจะผลิตน้ำมันที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะฮะก็คือน้ำมัน
ครับ
ดีเซลนะฮะซึ่งอยู่ในความต้องการมากขึ้นนะฮะรวมทั้งเรื่องของ ขบวนการต่างๆที่เราทำเนี่ยเราจะเอา น้ำมันไอสิ่งขยะต่างๆที่มีเนี่ยเอามาผลิตเป็นไฟฟ้าเพื่อใช้ในกระบวนการ
อืม
นะฮะรวมทั้งเรื่องเมื่อสักครู่เราคุยเป็นเรื่องของCVC นะ Corporate Venture Cap เราก็จะ
ครับ
ขยายธุรกิจไปในส่วนที่เป็น สีเขียวมากขึ้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะฮะ และส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของการดำเนินกิจกรรม CSR นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราบอกว่าไทยออยล์อยากจะเชื่อมโยงคุณค่าไปสู่สังคมนะฮะโดยที่ ธีมที่ไทยออยล์อยากจะเน้นย้ำเป็นธีมที่เกี่ยวเรื่อง quality of life นะฮะทำยังไงเราจะสามารถที่จะ
อืม
improve quality of life ของสังคมของชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่ใกล้ชิดนะฮะกับโรงกลั่นไทยออยล์นะฮะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็น
ครับ
key ที่เราอยากจะนำมาใช้นะฮะแล้วก็โปรเจกต์อันนึงที่เราดำเนินการมา 2-3 ปีแล้วนะฮะที่เราอยากจะดำเนินการต่อนะฮะเราเรียกว่า Sustainable Energy for Healthcare นะฮะก็คือการที่เราจะเข้าไปช่วยตอบโจทย์พลังงานนะเพราะว่าอันนี้เชื่อมโยงกับธุรกิจของเรานะฮะตอนนี้เราดำเนินการโดยที่เราไปติดโซลาร์เซลล์นะฮะในโรงพยาบาล3แห่งนะฮะทั้งใกล้กับเราก็คือในชลบุรีนะทั้งโรงพยาบาลนะฮะเกาะสีชังแล้วก็
อืม ครับ ครับ
โรงพยาบาลแหลมฉบังนะฮะหรือไกลไปจนถึงแม่สอดนะฮะเราก็ไปช่วยนะฮะโรงพยาบาลที่แม่สอดเนี่ยติดโซลาร์เซลล์นะฮะรวมกันประมาณเกือบ200กิโลวัตต์แล้วนะฮะซึ่ง
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้คือตอบโจทย์เรื่อง security ของพลังงานของเขานะฮะเพราะว่าโรงพยาบาลเหล่านี้เคยมีประสบปัญหาเรื่องไฟฟ้านะฮะในขณะเดียวกันเราติดโซลาร์เซลล์ก็คือ
อืม
renewable พลังงานหมุนเวียนไม่จำเป็นต้อง
ครับ
ใช้และเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะฮะแล้วก็3ก็คือการที่เอา องค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับพลังงานของไทยออยล์ ไปสร้างสรรค์นะฮะคุณค่าให้กับสังคมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนการที่เราดำเนินเรื่อง sustainability หรือ CSR มันจะดำเนินการอยู่ใน3 track นะฮะอันที่1ก็คือ
ครับ
ในขบวนการทำธุรกิจหรือผลิตของเราเองนะฮะ2ก็คือเรื่องของการขยายธุรกิจเราก็จะ มองที่จะตอบโจทย์นะฮะเรื่อง CSR เรื่อง ESG นะฮะรวมทั้ง3ก็คือเรื่องของการที่เราจะดำเนินโครงการนะฮะ CSR หรือ Social Enterprise Concept ก็แล้วแต่
ว่าแล้วครับว่าทำไม60ปีถึงอยู่ยั่งยืนยงมาได้แล้วผมว่าก้าวที่จะไปถึง100เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องยากแน่นอนจากสิ่งที่พี่วิรัตเล่าให้เราฟังทั้งหมด คราวนี้สุดท้ายเนี่ยครับพี่ด้วยความที่สถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้มันก็ยังไม่ได้คลี่คลายเห็นภาพชัดเจนนะครับ แล้ว ในฐานะที่ไทยออยล์ก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ย moving forward ในมุมของพี่วิรัตเองเนี่ย คิดว่าเราจะต้องทำตัวแล้วก็เตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ก็จริงๆผมได้แตะไปนิดนึงแล้วแหละฮะว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะฮะ
ครับ
เรื่อง disruption เนี่ยผมคิดว่า เมื่อก่อนเรา มองไปข้างหน้าเราคาดว่าอะไรจะมา disrupt เราแต่ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ เรานึกไม่ถึงด้วยซ้ำไป รวมทั้งในเรื่องอย่างเนี้ย pandemic เรื่องโควิดเนี่ยผมคิดว่าเกือบจะไม่มีใครคิดถึงเลยนะว่ามันจะมีผลกระทบกว้างขวาง นะฮะและมากมายขนาดนั้นนะฮะภาพของสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่มีคนท่องเที่ยวเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเผื่อ
ครับ
นะฮะในสิ่งที่เราอาจจะคาดคิดไม่ถึงเลยนะฮะสิ่งที่เมื่อสักครู่ผมพูดไปแล้ว3ส่วนก็คือ1จะต้อง agile นะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
agile และ nimble ก็คือว่าคล่องตัวนะ ฮะ 2ก็คือเรื่องของ
อืม
flexible เราต้องยืดหยุ่นด้วยนะฮะแล้วก็ 3ก็คือต้องทำตัวเองให้
ครับ
resilient นะฮะก็คือ ทนต่อการเปลี่ยนแปลงนะฮะอย่ารอจนจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแล้วค่อยเปลี่ยนแปลงนะฮะเราต้องรีบที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะแต่ว่า3ส่วนนี้เป็นเรื่องสำคัญในเชิงธุรกิจ
อืม โอ้ ครับ
เพียงแต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเราทำแต่เรื่องธุรกิจก็ไม่ได้
ครับ
นะฮะหนึ่งก็คือ resilient to business disruption นะถูกแล้ว แต่2 ก็คือเราต้องได้
ครับ
license ที่จะ operate จาก stakeholder ของเราด้วย นะฮะสิ่งที่ไทยออยล์ให้ความสำคัญก็คือ
อืม
stakeholder ของเรานะฮะผ่านขบวนการ3ส่วนก็คือ ESG นะฮะก็คือ environment ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการ รักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะต้องให้ความสำคัญกับ community นะฮะชุมชนสังคมต่างๆที่เรา operate นะฮะเพราะว่า เหล่านี้คนเหล่านี้จะเป็นคนที่ให้ license ในการที่เราจะทำธุรกิจต่อเนื่อง
อืม
นะฮะแล้วส่วนที่3ก็คือเราจะต้องมี governance ที่ดี นะฮะก็คือเราจะต้องโปร่งใส นะฮะตรวจสอบได้นะฮะแล้วก็ผมคิดว่ามีธรรมาภิบาลนะฮะจริงๆแล้ว3ส่วนหลักเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ไทยออยล์นะฮะได้รับรางวัล DJSI นะฮะ Global Industry Leader มา 6 ปีนะฮะต่อเนื่องกันครับ
ผมว่าสิ่งที่พี่วิรัตพูดมาทั้งหมดถ้าเราเป็นองค์กรขนาดเล็กก็สามารถใช้ concept เดียวกันได้นะครับ
ต้องครับ
ก็ เราก็ยืดหยุ่นนะ พร้อมปรับตัวอดทนต่อการเปลี่ยนแปลง และ keyword ที่ผมว่าชัดเจนที่สุดก็คือถ้าทุกๆวิกฤตเนี่ยเราเปลี่ยนได้เร็วนะแล้วเปลี่ยนได้ก่อนน่ะ เราอาจจะเจอโอกาสได้ดีกว่าคนอื่นอีกนะครับ
ต้องครับ
ก็ นี่แหละครับไอเดียดีๆแล้วก็เรื่องราวดีๆจาก CEO ของ ไทยออยล์ Public Company Limited วันนี้ผมต้องขอบคุณพี่วิรัตมากนะครับที่ให้เกียรติมาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่าเรื่องราวดีๆสำหรับองค์กร 60 ปีมาถึงวันนี้ได้ยังไงและแง่คิดดีๆที่จะพาต่อไปถึงอีก100 ปีผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่ต้องได้ประโยชน์แน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บทเรียนครั้งนี้นะครับขององค์กร 60 ปีอย่างไทยออยล์ผมว่าได้แง่คิด ทั้งในระดับขององค์กรบริษัทหรือว่าธุรกิจขนาดเล็กหรือแม้กระทั่งคนธรรมดาอย่างเราชัดเจนนะครับ การเปลี่ยนแปลงมาเร็วกว่าที่คิด การเปลี่ยนแปลงจะไปเร็วกว่าเดิมอีกนะครับในอนาคตดังนั้นเราต้องมีความอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ต้องปรับตัวด้วยอย่างที่พี่วิรัตบอก ใครปรับตัวได้ก่อน ใครปรับตัวได้เร็วกว่าคนนั้นย่อมเจอโอกาสที่มากกว่าเช่นเดียวกันครับ นี่แหละครับองค์กร 60 ปีอย่างไทยออยล์